คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า พอเราอายุมากขึ้น ความสุขของเรากลับไปอยู่ที่ลูกหลานหมดเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกสะเทือนใจ เรื่องของความสุขในวัย 60 ปีขึ้นไปค่ะ ปัญหาที่คนวัยนี้ต้องเจอเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายที่อ่อนแอลงนะคะ ยังรวมถึงเรื่องของใจที่อ่อนล้าลงอีกด้วยค่ะ ลองนึกดูนะคะ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา คุณอาจจะเคยรู้สึกเหงา และโดดเดี่ยวในบ้านที่เงียบสงบใช่ไหมคะ คุณอาจจะเฝ้ารอเสียงโทรศัพท์จากลูกหลาน แต่แล้วก็ไม่มีเสียงโทรศัพท์นั้นดังขึ้นเลย หรือบางทีคุณก็คิดถึงอดีตที่เคยมีลูกหลานรายล้อม แต่ตอนนี้กลับไม่มีใครอยู่ข้างๆ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ มันคือความเหงาและความโดดเดี่ยวที่กัดกินใจเรา จนรู้สึกว่าตัวเองไม่มีใครอยู่เคียงข้าง เราอาจจะเคยเลี้ยงลูกหลานมาอย่างเต็มที่ ทุ่มเททุกอย่างในชีวิตเพื่อเขา แต่พอเราแก่ตัวลง เราก็แอบคาดหวังว่า เขาจะต้องมาดูแลเรา ต้องมาอยู่เคียงข้างเรา หรืออย่างน้อยก็ต้องมาเยี่ยมเยียนเราบ่อยๆ แต่เมื่อความจริงไม่เป็นอย่างนั้น ลูกหลานอาจจะมีชีวิตของตัวเอง มีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบ หรือมีครอบครัวที่ต้องดูแล ความรู้สึกที่ตามมาคือ ความผิดหวังอย่างแสนสาหัส ความน้อยใจที่รู้สึกว่าตัวเองไม่สำคัญอีกต่อไป หรือบางทีก็รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง
บางครั้งความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันระหว่างคนสองวัย ก็อาจทำให้เกิดความขัดแย้งกันได้นะคะ เราอาจจะเคยรู้สึกว่าทำไมลูกหลานถึงไม่เข้าใจในสิ่งที่เราเป็น หรือไม่ยอมรับในสิ่งที่เราเคยทำมา ความรู้สึกที่เกิดขึ้นคือความทุกข์ ทุกข์ใจที่รู้สึกว่าตัวเองถูกทอดทิ้ง ทุกข์ใจที่ลูกหลานไม่เป็นอย่างที่เราหวัง ตามมาด้วยความน้อยใจและความรู้สึกผิดค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองทำหน้าที่ได้ไม่ดีพอ หรือรู้สึกว่าทำไมเราถึงไม่สามารถทำให้ลูกหลานมีความสุขได้ และที่ร้ายกาจที่สุดคือการยึดติดและการผูกติดความสุขของเราไว้กับลูกหลานค่ะ เรามักจะเฝ้ารอความสุขจากเขาเพียงอย่างเดียว จนลืมไปว่าเราก็สามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้เหมือนกัน เมื่อเราเป็นทุกข์แบบนี้ แล้วเราจะทำยังไงให้ใจเราไม่พังอีกต่อไปค่ะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้จากคำสอนของพระพุทธเจ้ากันค่ะ
เพื่อให้เราเข้าใจถึงปัญญาของพระพุทธเจ้า ในการรับมือกับความทุกข์ที่เกิดจากครอบครัวนะคะ สำเร็จที่ใจมีเรื่องราวจากพระไตรปิฎก พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สขลาทวรรค วังคีสูตร หรือเรื่องราวที่คล้ายกันในหลายๆ พระสูตร ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนถึงธรรมชาติของความผูกพัน และหนทางแห่งการวางใจค่ะ ครั้งหนึ่ง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่ที่พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ณ กรุงสาวัตถี ซึ่งมีผู้คนมากมายจากทุกชนชั้นทุกสถานะ มาเข้าเฝ้าฟังธรรม และหนึ่งในปัญหาที่ผู้คนมักจะมาทูลถามพระองค์อยู่เสมอ ก็คือเรื่องของความทุกข์ที่เกิดจากครอบครัว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความสัมพันธ์ในครอบครัว พระพุทธเจ้าทรงทราบดีว่า ความผูกพันนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมี และเป็นแหล่งของทั้งความสุข และความทุกข์ พระองค์ไม่ได้ทรงสอนให้เราตัดขาดจากครอบครัว หรือไม่รักใครเลยนะคะ แต่ทรงสอนให้เราเข้าใจธรรมชาติของความผูกพัน และวิธีวางใจไม่ให้จมอยู่กับความทุกข์ เมื่อความสัมพันธ์นั้นไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวัง พระองค์ทรงตรัสสอนถึงสัจธรรมของชีวิตที่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่เที่ยงแท้ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง และความรักความผูกพันก็เป็นเช่นนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระองค์ทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นแก่สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ มีความอาลัยเป็นมูล มีความผูกพันเป็นเครื่องผูก สัตว์ทั้งหลายย่อมติดอยู่ในความผูกพันนั้น นี่ไม่ได้หมายความว่าความผูกพันไม่ดีนะคะ แต่หมายถึงการที่เรายึดมั่นถือมั่นในความผูกพันมากเกินไป จนไม่เข้าใจธรรมชาติของมัน นั่นแหละคือที่มาของความทุกข์ พระองค์ทรงสอนให้เราพิจารณาว่า
ทุกชีวิตมีความเป็นของตัวเอง แม้จะเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน แต่แต่ละคนก็มีความคิด ความเชื่อ ความต้องการ และกรรมเป็นของตัวเอง เราไม่สามารถควบคุมความคิดหรือการกระทำของใครได้เลย แม้แต่คนที่เรารักที่สุด ความผูกพันไม่ใช่การเป็นเจ้าของ เราอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของลูก เป็นเจ้าของคู่ชีวิต แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่มีใครเป็นเจ้าของใครได้เลยค่ะ ทุกคนต่างมีเส้นทางชีวิตของตัวเอง การยึดติดว่าเขาจะต้องเป็นอย่างที่เราต้องการ หรือเขาต้องอยู่กับเราตลอดไป คือที่มาของความทุกข์ค่ะ ความรักที่ปราศจากการยึดติด พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรารักผู้อื่นด้วยเมตตา คือความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข และด้วยอุเบกขา คือการวางใจเป็นกลางอย่างมีปัญญา เมื่อเราให้ความรักโดยไม่ยึดติด ไม่คาดหวังว่าเขาจะต้องตอบแทนเราอย่างที่เราต้องการ ไม่คาดหวังว่าเขาจะต้องเป็นอย่างที่เราวาดฝันไว้ เราก็จะรักได้โดยไม่เป็นทุกข์ค่ะ นี่แหละแกคือรากฐานของคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงแนะไว้ เพื่อให้เราสามารถรับมือกับความทุกข์ที่เกิดจากครอบครัวได้ โดยไม่ทำให้ใจเราพังลงไปค่ะ เรื่องราวที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนเกี่ยวกับธรรมชาติของความผูกพันและสัจธรรมของชีวิตนี้ ไม่ได้แปลว่าให้เราเลิกใส่ใจคนในครอบครัวนะคะ แต่สอนให้ระวังใจให้ถูกต้อง เพื่อไม่ให้ความรักหรือความผูกพันนั้น กลายเป็นแหล่งของความทุกข์ค่ะ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้คือการเข้าใจความจริง และการวางใจอย่างมีปัญญาค่ะ นั่นคือ เข้าใจธรรมชาติว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ ความสัมพันธ์ ความรัก ความผูกพัน ทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงได้ ไม่มีอะไรอยู่คงที่ตลอดไป แม้แต่ตัวเราเองและคนในครอบครัวก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เมื่อเราเข้าใจว่ามันไม่เที่ยง เราจะไม่ยึดติด ไม่คาดหวังว่าสิ่งนั้นต้องเป็นอย่างนั้นตลอดไป พอมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เราก็จะรับมือได้ง่ายขึ้น ไม่ทุกข์มาก ยอมรับว่าไม่มีอะไรเป็นของฉันจริงๆ
แม้จะเป็นลูกของเรา คู่ชีวิตของเรา หรือพ่อแม่ของเรา แต่พวกเขาก็คือปัจเจกบุคคล แต่ละคนมีชีวิต จิตใจ และหนทางของตัวเอง เราไม่สามารถบังคับควบคุมให้ใครเป็นไปอย่างที่เราต้องการได้เลย การพยายามควบคุมคือที่มาของความทุกข์ เมื่อเรายอมรับว่าไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆ เราก็จะปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องแบกความคาดหวังไว้บนบ่า ดังนั้นเราควรรักผู้อื่นด้วยเมตตาและอุเบกขา หรือมีความรักที่ปราศจากการยึดติดค่ะ เมตตาคือความปรารถนาดี อยากให้คนในครอบครัวมีความสุข ไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไร เราก็ยังคงปรารถนาดีกับเขา อุเบกขา คือการวางใจเป็นกลางอย่างมีปัญญา เมื่อเราเมตตาแล้ว เราต้องมีอุเบกขาควบคู่กันไปด้วยค่ะ คือเมื่อเราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดแล้ว ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เราก็ต้องปล่อยวาง ไม่แบกรับความทุกข์ของเขาไว้ หรือไม่ทุกข์เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ ไม่ใช่การไม่ใส่ใจนะคะ แต่คือการไม่เอาใจเราไปผูกติดกับผลลัพธ์มากเกินไปค่ะ อยู่กับปัจจุบันขณะ หรือสติ บ่อยครั้งที่เราทุกข์เพราะครอบครัว เป็นเพราะเราจมอยู่กับอดีตที่เจ็บปวด หรือกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง พระพุทธเจ้าสอนให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ มีสติรับรู้ถึงสิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในปัจจุบัน และปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ การมีสติจะช่วยให้ใจเราไม่ฟุ้งซ่าน ไม่จมดิ่งไปกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นค่ะ นี่แหละค่ะ คือหลักการง่ายๆ แต่ลึกซึ้งที่พระพุทธเจ้าสอนเรา เพื่อให้เราสามารถมีความรักความผูกพันกับครอบครัวได้ โดยไม่ทำให้ใจเราพังลงไป เมื่อเจอความผิดหวังหรือความทุกข์ค่ะ เมื่อเราเข้าใจหลักการแล้ว เราจะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อไม่ให้ใจพังเมื่อทุกข์เพราะครอบครัวได้อย่างไรบ้างคะ สำเร็จที่ใจมีเคล็ดลับง่ายๆมาฝาก ที่คุณสามารถเริ่มทำได้ทันทีค่ะ 1. สูดหายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ฉันควบคุมเขาไม่ได้ ทันทีที่คุณรู้สึกว่ากำลังทุกข์ใจกับเรื่องในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคำพูด การกระทำ หรือความคาดหวังที่ไม่เป็นไปตามที่คิด ให้หยุดทุกอย่าง แล้วหายใจเข้าลึกๆ ออกช้าๆ สัก 3-5 ครั้งค่ะ แล้วในใจให้พูดกับตัวเองว่า ฉันควบคุมเขาไม่ได้ หรือ นี่คือเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของฉัน การยอมรับว่าเราควบคุมคนอื่นไม่ได้ จะช่วยลดภาระในใจลงได้มากเลยค่ะ 2. แยกแยะหน้าที่ของเรากับผลลัพธ์ที่ควบคุมไม่ได้ เรามีหน้าที่ในการเป็นลูกที่ดี เป็นพ่อแม่ที่ดี เป็นคู่ชีวิตที่ดี หรือเป็นพี่น้องที่ดี ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ที่สุด แต่ผลลัพธ์ว่าเขาจะคิดอย่างไร จะตอบสนองอย่างไร จะรักเราแค่ไหน นั้นเป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ค่ะ ให้ทำหน้าที่ของเราด้วยความเมตตา แล้วปล่อยวางผลลัพธ์ เหมือนชาวนาที่หว่านข้าวแล้ว ก็ต้องปล่อยให้ธรรมชาติทำหน้าที่ของมัน เราทำส่วนของเราให้ดีที่สุดแล้วค่ะ 3. กำหนดขอบเขตที่ชัดเจน ไม่ใช่กำแพง แต่เป็นพื้นที่ปลอดภัย การสร้างขอบเขตไม่ได้แปลว่าเราไม่รักกันนะคะ แต่เป็นการปกป้องใจตัวเองค่ะ ถ้าคนในครอบครัวมีพฤติกรรมที่ทำร้ายใจเราซ้ำๆ เช่น พูดจาไม่ดี ขอเงินตลอด หรือครอบคุมชีวิต เราต้องรู้จักกำหนดขอบเขตที่ชัดเจน เช่น บอกเขาอย่างสุภาพว่า หนูขอไม่พูดเรื่องนี้ได้ไหมคะ หรือ เรื่องนี้หนูตัดสินใจเองได้ค่ะ หรือ เรื่องเงินตอนนี้ช่วยได้เท่านี้จริงๆ การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณมีพื้นที่ปลอดภัยสำหรับใจของคุณเองค่ะ
4. ไม่คาดหวังจากคนในครอบครัวมากเกินไป ความคาดหวังเป็นต้นตอของความทุกข์ที่ใหญ่หลวงเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากคนในครอบครัวที่เราคาดหวังว่า จะต้องรักเราที่สุด จะต้องเข้าใจเราที่สุด หรือจะต้องเป็นอย่างที่เราต้องการ การลดความคาดหวังลงมาบ้าง จะช่วยให้คุณยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้ง่ายขึ้น และเจ็บปวดน้อยลงเมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการค่ะ
ต่อไป หาที่พักใจให้ตัวเองนอกบ้านบ้าง เมื่อบ้านไม่ใช่ที่พักใจในบางช่วงเวลา การหาพื้นที่ปลอดภัย ให้ใจเราได้พักผ่อนบ้างก็เป็นสิ่งจำเป็นค่ะ อาจจะเป็นเพื่อนสนิท การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ การไปทำกิจกรรมที่ชอบ การอยู่กับธรรมชาติ หรือการปฏิบัติธรรม การมีพื้นที่ตรงนี้ จะช่วยให้คุณมีพลังกลับมาเผชิญหน้ากับปัญหาในครอบครัวได้ดีขึ้นค่ะ 6. ฝึกเจริญสติและแผ่เมตตา การเจริญสติเช่น การนั่งสมาธิ หรือการรับรู้ลมหายใจเข้าออก จะช่วยให้จิตใจของเราเข้มแข็งขึ้น มีภูมิต้านทานต่อความทุกข์ และสามารถแผ่เมตตาให้คนในครอบครัวได้ แม้ว่าเขาจะทำให้เราทุกข์ การแผ่เมตตาไม่ได้แปลว่ายอมรับการกระทำแย่ๆนะคะ แต่เป็นการปลดปล่อยความโกรธ ความขุ่นเคืองออกจากใจเราเองค่ะ จำไว้นะคะว่า ใจของเรามีค่ามาก อย่าปล่อยให้ปัญหาในครอบครัวมาทำให้มันพังลงได้อีกแล้วนะคะ เราเลือกที่จะมีความสุขได้เสมอ สุดท้ายนี้สำเร็จที่ใจอยากจะบอกว่า ความทุกข์ที่เกิดจากครอบครัวเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบทหนึ่งในชีวิตเลยนะคะ เพราะเป็นความผูกพันที่ตัดไม่ขาดได้โดยง่าย แต่สิ่งที่เราเลือกได้คือ เราจะให้ความทุกข์เหล่านั้นกัดกินชีวิตเราไปนานแค่ไหน พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราละทิ้งครอบครัวหรือไม่รักใครเลยนะคะ แต่ทรงสอนให้เราเข้าใจธรรมชาติของความสัมพันธ์ที่มีทั้งสุขและทุกข์ มีทั้งด้านที่เราชอบและไม่ชอบ และที่สำคัญที่สุดคือ ทรงสอนให้เราฝึกฝนจิตใจของเราให้เข้มแข็ง มีปัญญาในการพิจารณาแยกแยะ และวางใจให้ถูกต้อง ไม่ให้ความรักความผูกพันกลายเป็นโซ่ตรวน ที่ผูกมัดเราไว้กับความทุกข์ จำไว้นะคะว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ แต่อยู่ที่การมีใจที่เข้มแข็ง และสงบได้ แม้จะต้องเจอเรื่องราวที่ยากลำบากจากคนที่รักที่สุดค่ะ เมื่อใจเราไม่พัง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นภายนอก เราก็ยังคงเป็นเรา ยังคงมีความสุขและสงบอยู่ภายในได้เสมอค่ะ
ขอให้ทุกคนมีใจที่เข้มแข็ง และสามารถก้าวผ่านเรื่องราวที่ยากลำบากในครอบครัวไปได้อย่างงดงามนะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ และช่วยให้คุณรู้สึกเบาใจขึ้นบ้างสำเร็จที่ใจก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักที่อาจกำลังเจอปัญหาในครอบครัวได้ดูนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่องสำเร็จที่ใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะมาช่วยให้คุณเข้าใจชีวิต และแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีความสุขค่ะ แล้วถ้าคุณเคยมีประสบการณ์ในการรับมือกับความทุกข์จากครอบครัว แล้วสามารถวางใจให้ไม่เจ็บได้สำเร็จ ลองมาแบ่งปันประสบการณ์ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ประสบการณ์ของคุณอาจเป็นแสงสว่างให้กับใครอีกหลายคนที่กำลังเผชิญปัญหาเดียวกันอยู่ก็ได้ค่ะ สำเร็จที่ใจ เปลี่ยนใจ เปลี่ยนชีวิตค่ะ